นั่นอืมนั่น
อืม มากินข้าวด้วย นู่นนะ เอาละ มากินข้าวเช้าด้วยกันทุกวัน
อืม
มงคลจะกินอะไรมงคล นู่น กินข้าวจริงๆเออ นกอะไรกินข้าว มากินข้าวเช้าด้วยกันทุกวันนี้
กินไก่ไหม
<laughs> มงคลไม่กินไก่ กินพวกตัวเอง
กินพวกตัวเองไหม
อืม อืม อืมตะกบาทาดนกเนาะ นู่นน่ะ
เอาน้ำจิ้มไหม
อือหือ
เอาน้ำจิ้มไหม น้ำจิ้มหรือจะเอาผัก
อืมนู่น
อืมอืมอืม
นู่นนู่น
อืม กินผักไหมมงคลอืม
อือหือ มงคล นู่นนะ นู่นนะ
กินกลับด้วยอย่ากินแต่ข้าว
<laughs> ทุกวัน นู่น นู่น เออ มงคล Good morning Good morning อุ้ยมันกินจริงๆนะพ่อ
อืมกินข้าว
วันแรกๆมันจะแทะแทะเล่น เออกินข้าวเช้าทุกวัน
อืมถ่ายนี่นี่ไก่ย่างไก่ไก่อบ
อืม
อืมดูนี่ หนังนี่โคตรอร่อยเลยเนี่ย
ไก่ย่างห้าดาว
อืม อืมมะเขือ อืมมะเขืออ่อน อืม
ให้มงคลมาสวัสดีปีใหม่นี่มงคล
อืม
มงคลมาสวัสดีเป็นไอ้นี่ เอฟ ซี หน่อยดิ
<laughs> อืม
มงคลมี เอฟ ซี ยังมงคล มงคล ไม่ยุ่งเลยไม่วุ่นไอ้นั่นเลยนะ
อืมกินจริงๆนะ
กินอย่างเดียวเลย มงคล น่ะ เอายังสี่นาที
อืมเพราะ
มงคล มงคลเอ้ย